แฟนคลับจิกหมอนหมากปริญอวยพรวันเกิดคิมเบอร์ลี่แบบนี้วันกันไม่มีวันหยุดอยู่แล้วสำหรับคู่ของหมากปริญกับคิมเบอร์ลี่และเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของแฟนสาวหนุ่มหมากเขาเลยขออวยพรแบบหวานๆให้แฟนคลับได้จิกหมอนกันเล่นว่า29ที่ผ่านมามีทั้งเรื่องดีและไม่ดีวนผสมกันไปแต่ด้วยความเข้มแข็งของบีและด้วยตัวตนของบีที่น่ารักร่าเริงสดใสจึงทำให้มีคนรักสนับสนุนและคอยช่วยเหลือเรื่องต่างๆจึงผ่านไปได้ปีที่30และหลังจากนี้ขอให้บีเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆเรื่องราวดีๆมีคนรักและพร้อมสนับสนุนทุกๆด้านขอให้สบายใจขอให้เข้าใจชีวิตบทเรียนที่ผ่านมาขอให้เก็บไว้เรียนรู้และพร้อมเจอกับเหตุการณ์ข้างหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ผ่านไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่หวังไว้นะครับขอต้อนรับสู่เลข3ก็ยังคงไม่หยุดเติบโตเป็นปีแห่งการสร้างสะสมเก็บทุกประสบการณ์ขอให้ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันและจะอยู่ข้างๆแบบนี้ตลอดไปโตไปเรื่อยๆด้วยกันนะครับ22 2022 หลังจากนั้นแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอวยพรวันเกิดของหนูคิมอาทิ Happy Birthday นะจ๊ะบีของบีคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามีความสุขมากๆพี่ขอให้เจอแต่ของดีเจอแต่สิ่งดีๆรอฟังข่าวดีในทุกๆเรื่องเลยนะจ๊ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า Happy Birthday นะคะสุขกายสุขใจบุญรักษาตลอดไปจ้ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ